ครับ สวัสดีครับ พบกับผมโอชนะจนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็นำ วัตถุมงคลประเภทเครื่องรางของหลวงปู่พระมหาศิลามา นำเสนอให้เพื่อนๆได้ชม ก็คือนำมาเล่าเรื่องความเป็นมาแล้วก็ คุณลักษณะต่างๆ ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ เพื่อเป็นการเผยแพร่บารมีของหลวงปู่ไปด้วยกัน วันนี้วัตถุมงคลที่ผมนำมาเสนอเพื่อนๆก็คือ รูปหล่อหนุมาน โชคพันล้านรุ่นแรก นะครับ ในตัวกล่องก็จะเขียนไว้ชัดเจนนะครับว่าหนุมานแห่งเมืองกาฬสินธุ์ นี่นะครับ หนุมานแห่งเมืองกาฬสินธุ์ หนุมานโชคพันล้านรุ่นแรก หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทวัดโพศรีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์ สองห้าหกสี่ ครับก็คือปีนี้เลยนะครับ ซึ่ง จากจำนวนการสร้างและก็ความต้องการของลูกศิษย์ลูกหาก็ทำให้มีราคาค่างวดที่พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ จนอยู่ในหลักพันกลางๆแล้ว ในขณะนี้นะครับ มาชมกันเลยครับว่าลักษณะรูปร่างจะเป็นอย่างไร อันนี้เป็น องค์ประกอบโดยรวมนะครับ เป็นรูป หล่อหนุมาน ในลักษณะนั่ง แบบนี้เขาเรียกว่าศิลป์หน้ากระบี่นะครับ แล้วก็มี เครื่องทรงต่างๆครบถ้วน เต็มองค์ ซึ่งการสร้างหนุมานนี้ก็จะมีอยู่สองลักษณะสองรูปแบบ ส่วนมากก็จะเป็นเกจิทางด้านภาคกลางหรือว่าภาคตะวันออกนะครับ อย่างเช่นหลวงพ่อสุน ก็มีทั้ง หน้ากระบี่และก็หน้าลิง ซึ่งท่านจะสร้างจาก รากพุทธซ้อน นำมาแกะเป็นหนุมานนะครับ แล้วก็หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัว ก็เป็นอีกเกจิหนึ่ง ที่สร้างลิงแล้วก็หนุมานได้อย่างเข้มขลังนะครับ แล้วก็จะมีหลวง ปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยอง อีกหนึ่งเกจิ นะครับ ราคาค่างวดก็หลักแสนทีเดียวนะครับ อย่างหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนี้ก็ ราคาค่างวดก็แพงมาก นี้นับว่าเป็น ยุคแรกๆหรือว่าเป็น ครั้งแรกเลยก็ว่าได้นะครับ ที่ ครูบาอาจารย์ทางภาคอีสานของเราได้สร้างรูปหล่อหนุมาน ขึ้นมา ซึ่งหากใครอยู่ในกลุ่ม วัตถุมงคลหรือว่ากลุ่มของหลวงปู่ พระมหาศิลาสิริจันโทนี้ก็จะ ทราบได้ว่า สรรพวิชาที่หลวงปู่ได้เรียนมา สังเกตได้จากผ้ายันรวมสรรพวิชาของหลวงปู่ก็จะมีลายยัน ที่เป็นลายยันของหนุมานหางเจ็ดขดแล้วก็มีองค์คต นะครับซึ่งการสร้างวัตถุมงคลของหลวงปู่นี้ถ้าท่านไม่ได้เรียนมาจริงๆหรือท่านไม่รู้ อย่างถ่องแท้นี่ท่านจะไม่สร้างโดยเด็ดขาดทีเดียว นะครับ เนื่องจากว่าถ้าไม่มีความรู้สร้างมาก็ไม่มีคุณวิเศษอันใดที่จะให้ลูกศิษย์นำไปอาราธนาแล้วเกิด การเปลี่ยนแปลงเกิดผลดีในการดำเนินชีวิตแบบนี้ท่านก็ไม่ทำ แต่ที่ท่านทำนี่ก็คือ ท่านได้ร่ำเรียนมาจากครูบาอาจารย์ของท่าน โดยจริงจังโดยถ่องแท้จริงๆนะครับ นี่นะครับ หนุมาน ถือว่าเป็นศิลป์ที่สวยงามมากนะครับการแกะพิมพ์และก็การหล่อได้อย่าง ละเอียด ชดช้อยงดงาม ตามศิลป์ของ วรรณกรรมไทยที่เราได้ร่ำเรียนมาเลยซึ่ง หนุมานนี้ก็ เป็นความเชื่ออีกความเชื่อหนึ่งที่ฝังยากลากลึกอยู่ในการดำเนินชีวิตของ ชนชาวไทยเรามาอย่างช้านาน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านละคร โขนต่างๆก็จะมีเรื่องราวของ หนุมานในเรื่องของรามเกียรติ์แล้วก็ในด้านดำเนินชีวิตก็จะมีความเชื่อของหนุมานเข้ามา ผสมปนอยู่ในการ ดำเนินชีวิตทางด้านความเชื่อของเราอย่าง ลึกซึ้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน การเล่าเรียนการเรียนรู้ ก็ต้องได้รับการเล่าเรียนในเรื่องของ รามเกียรติ์หรือรามายณะนั่นเองหรือว่าในด้าน รอยสักต่างๆก็จะเห็นได้จาก คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้าน ที่เราได้รู้จักมักคุ้นนะครับก็จะ มีรอยสักของหนุมานอยู่ด้วยทั้งนั้น นะครับ นะครับหนุมานนะครับ ซึ่ง <coughs> ในด้านของ ประวัติหนุมานนี่ก็หนุมานนี่ก็คือ ถือว่าเป็น สิ่งวิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นตัวละครที่วิเศษแล้วก็เป็นความเชื่อที่ สุดวิเศษที่จะพรรณนานะครับ เนื่องจาก หนุมานนี้เกิดเป็นลูกของนางสวาหะ ซึ่งนางสวาหะนี้ก็เป็น ลูกของนางกาญจนานะครับ ซึ่งนางกาญจนาได้สาปให้นางสวาหะ ซึ่งเป็นลูกสาวแท้ๆของตนเนี่ย ให้ สาปด้วยความแค้นให้ไปยืน ขาเดียว มือนี่น้าวกิ่งไม้อาปากกินลมอยู่บนเชิงเขาจักรวาลนะครับ สาปให้ว่ายืนนานจนกว่าจะออกลูกเป็นลิงถึงจะพ้นคำสาป พอพระอิศวรเห็น ก็เลยเกิดความสงสารก็เลยใช้ให้พระพายนี่ ก็เลยสั่งให้พระพายนำอาวุธวิเศษของพระอิศวร และก็กำลังของพระอิศวร ไปซัดเข้าปากของนางสวาหะ พอซัดเข้าปากของนางสวาหะแล้วผ่านไปสามสิบเดือนนะครับ นางสวาหะก็เกิดมีลูกมีลิงเผือกโดดออกมาจากปากของนาง ซึ่งลิงเผือกตัวนี้มีความวิเศษมากก็คือมีขนนี่เป็นเพชร ตัวนี่เป็นเผือกสีขาวเผือก เวลาหาวนี่จะมีดาว ออกมาจากปาก แล้วก็มีกุณฑล กุณฑลก็คือ ตุ้มหูต่างหูนะครับ มีแปดกรมีสีหน้า นะครับ แล้วพระอิศวรก็ยังให้พรได้ว่าให้มีชีวิตเป็นอมตะ ยืนยาวนานชั่วกาลปาวสาน นะครับ แม้โดนอาวุธ หรือว่าถูกอันตราย ทำให้จบชีวิตลง ตราบใดที่มีลม พัดผ่านหรือพัดกระทบร่างกายก็จะกลับฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง หรือว่าตายไม่เป็นนั่นเอง นะครับ แล้วก็เป็น ทหารเอกของพระราม ซึ่งมีความฉลาด ไหวพริบ ปณิธานว่องไว มีความปราดเปรียว มีพละกำลัง พระรามนี้รักใคร่เอ็นดูมากนะครับ เป็นทหารเอกของพระรามเลยทีเดียว นะ ส่วน พุทธคุณนะครับที่เรา ได้รับจากหนุมานนะครับ ในการบูชาหนุมานก็จะเป็นทางด้าน ครบเครื่องนะครับ พุทธคุณครอบจักรวาล ไม่ว่าจะเป็นทางด้านแคล้วคลาดคงกระพันนะครับ รวมไปถึงความเมตตา ที่เด่นๆของหนุมานก็คือความคล่องแคล่วว่องไวมีปณิธานไหวพริบหาเลี้ยงตัวเองหากินเก่ง นะครับ มาดูรายละเอียดทางด้านในเลยนะครับ ลักษณะ นะครับ การแกะก็จะเป็นหนุมานในหน้ากระบี่ นะครับ มีเครื่องทรงต่างๆ เต็มตัว ครบเครื่องหมดทุกอย่างนะครับ โอ้ ขออนุญาตครับ ตัวนี้มีโค้ดนะครับ มีโค้ดตัวมะ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ โค้ดตัวมะ ด้านหลังนะครับ นี่ดูนะครับ เอกลักษณ์หนุมานของหลวงปู่ หนุมานจะต้องมีหางยาวๆ แล้วก็มีขด ขด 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 เจ็ดขด นะครับ ที่นับได้ก็ประมาณเจ็ดขด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ เจ็ดแล้วก็ยังมียาวมาอีกเรื่อยๆ นะครับ หางยาวๆแล้วก็มีขดบ่งบอกถึงว่า ความ ไม่เป็นสองรองใครนะครับ ไม่ต่ำกว่าคน ไม่ต่ำกว่าใคร ถ้าบูชาหนุมานนี้ก็จะ มีบุญญาบารมีมีราศีไม่ต่ำกว่าคนอื่น ตรงฐานหนุมานนะครับ จะลงอักขระ ภาษาขอมไว้ห้าตัวก็คือ นะมานุหะ การลงแบบนี้เขาเรียกว่าการลงโดยปฏิโลม นะครับ ซึ่งการลงอักขระก็จะมีอยู่สองอย่างก็คือการลงแบบ อนุโลมก็คือการลงตามลำดับจากเบื้องล่างไปสู่เบื้องปลาย ส่วนการลงแบบปฏิโลมก็จะลงจากเบื้องปลายมาสู่เบื้องล่าง เหมือนกับการนับเลขแหละครับ นับมาจากเลข ห้าแล้วก็ถอยหลังลงมาจนถึงเลขหนึ่ง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ประมาณนี้ ซึ่งพระคาถาบทนี้ก็คือหัวใจของหนุมานนะครับ การลงโดยปฏิโลมก็จะว่า นะมานุหะ ถ้าเป็น อนุโลมก็จะ หนุมานะ เป็นคาถาหัวใจหนุมาน ตรงกลางนี้ก็จะมีโค้ดอีกหนึ่งอย่าง ซึ่งเป็นอาวุธของหนุมานที่หนุมานชอบใช้ก็คือตีเพชร นี่นะครับ สวยงามคมชัดมากนะครับ หนุมานของหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท หนุมานแห่งจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับ ราคาค่างวดก็ยังถือว่า พอจับต้องได้นะครับ ยังไม่แพงจนเกินไป ไม่สูงเกินเอื้อมแน่นอน ขอนำเสนอคำว่า เก็บได้ก็รีบเก็บ เพราะว่าหนุมาน เกจิที่สร้างหนุมานแต่ละชนิดแต่ละท่านบุรพาจารย์ที่สร้างแต่ละองค์นี้ หนุมานนี่เป็นเครื่องรางอีกชนิดหนึ่งที่ราคาค่างวดสูงมากๆนะครับ อย่างหลวงปู่ทิมอิสริโกนี้ก็ตนละเป็นแสน กันเลยทีเดียว มีความสวยงามมีขนาดที่ พอเหมาะมากนะครับไม่เล็กจนเกินไป ใหญ่พอสมควร ทำให้เวลาเลี่ยมกรอบและเวลาพกติดตัวนี้รู้สึก มีน้ำหนัก รู้สึกอุ่นใจครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบ วัตถุมงคลที่มีน้ำหนักพอสมควรนะครับเวลาอาราธนาติดตัวก็รู้สึกมีน้ำหนักรู้สึกอุ่นใจ ครับ ซึ่งวัตถุมงคลประเภทเครื่องรางของหลวงปู่ก็ จะมีอยู่ไม่มากชนิด นะครับ ที่เห็นก็จะมีหนุมานแล้วก็มี ท้าวเวสสุวรรณนะครับซึ่งผมก็มีอยู่นะครับนี่ครับ ท้าวเวสสุวรรณพิธีป่าหมุน สร้างจำนวนหลักร้อยองค์เลยนะครับ ราคาค่างวดก็แรงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับถือว่า ไปเร็วมาก จากปีแรกที่เห็นออกมาก็องค์ละประมาณตนละประมาณ เจ็ดแปดร้อย นะครับซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ราคาหลักพันกลางๆแล้ว ครับ มีอยู่ประมาณ สองสาม ชนิดนะครับ ประเภทรูปหล่อหลวงปู่ก็จะมีนี่นะครับ รูปหล่อรุ่นแรก ที่ที่เรียกว่ารูปหล่อเบตงอีสานนะครับ อันนี้ก็ ราคาค่างวดก็อยู่หลักพันกลางๆนะครับ ถือว่าเป็นรุ่นแรกของหลวงปู่เลยนะครับ ซึ่งวันหลังผมจะ นำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ชมได้ฟังนะครับว่ามีความเป็นมาอย่างไรนะครับ อ๋อลืมบอกไปนะครับว่าด้านล่างของหนุมานของหลวงปู่ จะอุดด้วยผงพุทธคุณ ซึ่งผลพุทธคุณของหลวงปู่นี่ถือว่า อัดแน่นมากๆมวลสาร สุดยอดมากไม่ใช่มีแต่ปูนแล้วก็แป้งนะครับ ใครสังเกตจะเห็นว่า มวลสารนี่แบบแน่น มาก ไม่มีปูนไม่มี ปูนไม่มีเทียนไม่มีอะไรเป็นส่วนผสมเลยซึ่งมีแต่ มวลสาร ล้วนๆเลยครับ ซึ่งหายากมากนะครับ ขอซูมให้เพื่อนๆได้ชมชัดๆนะครับ ก็จะบรรจุด้วยผงพุทธคุณทุกตนนะครับ ทุกองค์เลย นี่ครับ ไม่ค่อยซูมเท่าไหร่ ไม่ค่อยโฟกัสครับ ครับ ครับผมก็มีเรื่องมาเล่าให้เพื่อนได้ฟังเพียงเท่านี้นะครับ ถ้า หากผมพูดผิดหรือว่าขาดตกบกพร่องไปอย่างไรก็สามารถแจ้งเตือนผมมาได้ทางด้านคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนะครับ เพื่อที่จะนำไปปรับปรุงให้ถูกต้องแล้วก็นำเสนอข้อมูลที่ถูกต้องที่สุดให้เพื่อนๆพี่น้องได้รับฟังเพื่อเป็นการเผยแพร่บารมีของหลวงปู่ไปด้วยกันนะครับ หรือว่าคลิปหลังๆคลิปต่อไปจะให้ผมนำวัตถุมงคลของหลวงปู่รุ่นไหนมา พูดคุยมาเล่าเรื่องให้ฟังก็สามารถ แจ้งมาได้เลยนะครับในคอมเมนต์ถ้าหากมีบุญญาวาสนาได้ครอบครองก็จะ นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ ขอจากลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ